พระพุทธนิรามัย ภปร. เป็นพระพุทธรูปพระประธานประจำกระทรวงสาธารณสุข ปางสมาธิ ขนาดหน้าตัก 49 นิ้ว ความสูง 99 นิ้ว พุทธลักษณะถอดแบบมาจากพระพุทธนิรโลคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ ที่ประดิษฐานอยู่จังหวัดหัวเมืองสี่มุมเมืองของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามว่าพระพุทธนิรามัย หมายถึงพระพุทธเจ้าแห่งความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ประดิษฐานอยู่ ณ หอพระในกระทรวงสาธารณสุข พุทธลักษณะงดงาม เปี่ยมเมตตาธรรม ประทับนั่งปางสมาธิบนบุษบกตรงกลางด้านหน้า ประดับผ้าทิพย์ ซึ่งประดิษฐานพระปรมาภิไธยย่อ ภปร. ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎเปล่งรัศมี ซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาต ส่วนฐานด้านล่างมีป้ายพระนามพระพุทธนิรามัย ปิดทองปรากฏอยู่